อ่าสวัสดีค่ะนักเรียนวันนี้เราก็มาพบกับวิชาการงานอาชีพนะคะของนักเรียนชั้นปประถมศึกษาปีที่หกนะคะ บทแรกเราก็จะเรียนกันเรื่องชีวิตความเป็นอยู่ภายในบ้าน ก็จะเป็นเกี่ยวกับการดูแลอุปกรณ์รักดูแลรักษาอุปกรณ์ต่างๆภายในบ้านของนักเรียน ไม่ว่าจะเป็นอุปกรณ์ข้าวของเครื่องใช้ส่วนตัวหรืออุปกรณ์เฟอร์นิเจอร์ อุปกรณ์ไฟฟ้าอะไรต่างๆนะคะอ่ะมาดูหน่วยการเรียนรู้ที่หนึ่งครูมีคำถามว่านักเรียนมีวิธีการดูแลสิ่งของภายในบ้านของนักเรียนอย่างไรบ้าง ไม่ว่าจะเป็นสิ่งของภายในบ้านในที่นี้หมายถึงทุกอย่างเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นทีวีตู้เย็นหรือว่าอุปกรณ์เครื่องใช้ไฟฟ้า อุปกรณ์การใช้งานต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นเตาแก๊ส พัดลม ตู้เย็น หรืออะไรต่างๆนานาที่อยู่ในภายในบ้านของนักเรียน ไม่ว่าจะเป็นโซฟาเตียง ก็รวมถึงด้วยนะคะอ่าเรามาดู การดูแลรักษาสมบัติภายในบ้าน คือการดูแลรักษาสิ่งของต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นเครื่องใช้ไฟฟ้าภายในบ้านให้อยู่ในสภาพที่สมบูรณ์ ซึ่งจะทำให้ซึ่งจะทำให้สามารถใช้งานสิ่งของเครื่องใช้ได้อย่างเต็มประสิทธิภาพ ช่วยยืดอายุการใช้งานทั้งเครื่องเรือนเครื่องใช้ไฟฟ้า ไม่ก็อย่างเช่น จอบเสียม พอนักเรียนสมมติว่านักเรียนนำจอบเนี่ยไปขุดดิน นักเรียนจะมาเก็บในสภาพแบบที่มีดินเปื้อนๆเลยหรือเปล่า เก็บแบบนั้นก็จะยืดอายุเวลาการใช้งานไหมก็ไม่เนาะ นักเรียนมีวิธีการรักษาสิ่งของเหล่านั้นยังไงบ้าง อ่ะ หลักการดูแลการรักษาสมบัติภายในบ้าน ก็มีอยู่หกข้อด้วยกันนะคะ อย่างที่หนึ่งก็คือใช้สิ่งของเครื่องใช้ต่างๆ อย่างทนุถนอมและดูแล และดูแลอย่างถูกวิธีตามหลักการใช้งานอย่างรอบคอบ สอง หากพบว่าสิ่งของเครื่องใช้ไฟฟ้าของนักเรียนชำรุด ควรรีบซ่อมให้ถูกวิธี ด้วยความระมัดระวังหากชำรุดหรือเสียหายควรแจ้งช่างมาซ่อมเพื่อความปลอดภัย บางอย่างนักเรียนก็ไม่สามารถซ่อมได้ด้วยตัวเอง เช่น สมมุติบ้านนักเรียนมีเครื่องทำน้ำอุ่น นักเรียนเห็นสายไฟรั่ว นักเรียนสามารถจะซ่อมสายไฟนั้นได้ด้วยตัวเองไหมคะ ก็ไม่เนาะ บางคนเอาเทปไปพันๆไว้เลยได้ไหม ก็ไม่ได้นะคะ อาจจะต้องมีการเปลี่ยนการอะไร ถ้านักเรียนซ่อมอย่างไม่ถูกวิธีก็อาจจะเกิดอันตรายแก่นักเรียนได้ สาม ควรทำความสะอาดอุปกรณ์เครื่องใช้ต่างๆภายในบ้านของนักเรียนอย่างน้อยสัปดาห์ละหนึ่งครั้ง อย่างน้อยสัปดาห์ละหนึ่งครั้ง อันนี้เราไม่ต้องพูดถึงเรื่องการยืดอายุเวลาการใช้งานก็ได้ อย่างเช่นพัดลม ถ้านักเรียนไม่ล้างพัดลมบ่อยๆ นักเรียนสังเกตพัดลมที่บ้านของนักเรียนไหมคะ มันก็จะมีฝุ่นมีอะไรมาเกาะใช่ไหม พอนักเรียนไม่ล้าง ไม่ล้างเลย มันจะทำให้เกิดอะไร แบคทีเรีย เชื้อโรคที่พัดเข้าสู่ร่างกายนักเรียน พัดเข้าสู่ ไม่ใช่ร่างกาย พัดเข้าสู่ผ่านลมหายใจของนักเรียน เพราะนักเรียนต้องใช้สูดดมลมหายใจผ่านพัดลมเนาะ เวลานักเรียนเปิดพัดลมหรืออะไรแบบเนี้ย ถ้านักเรียนไม่ล้างเลย อันนั้นจะทำให้เกิดเชื้อโรคและเกิดเชื้อโรคสะสมแบคทีเรียในร่างกาย จะทำให้นักเรียนป่วยง่ายนะคะ สี่ สำรวจอุปกรณ์ทำความสะอาดให้พร้อมใช้งานอยู่เสมอ และควรเลือกอุปกรณ์ให้ตรงกับลักษณะงาน อ่า ควรเลือกอุปกรณ์ให้ตรงกับลักษณะงาน เช่นอะไรดี เช่น ครูจะยกตัวอย่าง เอาเป็นถ้วยแล้วกัน ถ้าสมมุตินักเรียนเลือกอุปกรณ์เป็นถ้วยที่จะเข้าไมโครเวฟ นักเรียนเกิดไปเลือกถ้วยพลาสติกเข้าไมโครเวฟได้ไหม เหมาะสมไหมคะ ไม่เหมาะสม เพราะว่าถ้าเอาถ้วยพลาสติกไปเข้าไมโครเวฟจะเกิดอะไรขึ้น ละลาย หรืออาจจะไม่ละลายในทันที แต่อาจจะเป็นสารที่อยู่ในพลาสติกค่อยๆซึมเข้าสู่อาหารของนักเรียน เพราะฉะนั้นก็ควรจะไปเลือกถ้วยที่สามารถเข้าไมโครเวฟได้ อาจจะเป็นถ้วยเซรามิก หรือเป็น เออ ถ้วยที่ออกแบบมาสำหรับกันความร้อนโดยเฉพาะเนาะ ห้า นำทักษะกระบวนการ การใช้งาน การปฏิบัติงานอย่างละเอียด ตามลำดับขั้นตอนเพื่อให้ปฏิบัติงานได้อย่างถูกต้องและไม่ก่อให้เกิดอันตราย พูดง่ายๆ เมื่อนักเรียนซื้ออุปกรณ์ข้าวของเครื่องใช้ นักเรียนควรศึกษาวิธีการใช้คู่มือหรือการดูแลต่างๆ ทุกอุปกรณ์ทุกๆอย่างมักจะมีคู่มือมาให้นักเรียนอยู่แล้วนะคะ นักเรียนก็ควรจะศึกษาคู่มือต่างๆก่อนนำไปใช้งานเนาะ เพื่อการดูแลรักษาหรือว่ายืดยืดอายุเวลาการใช้งานของสิ่งของต่างๆเหล่านั้น อ่ะ ข้อที่หกนะคะ หลังจากทำความสะอาด ควรจัดเก็บเครื่องเรือนและเครื่องใช้ไฟฟ้าให้เป็นสัดเป็นส่วนและสามารถมองเห็นอย่างชัดเจนเพื่อความสะดวกหยิบจับการใช้งานในครั้งครั้งต่อไป การจัดเครื่องใช้ไฟฟ้า การจัดเครื่องครัว เครื่องเรือนต่างๆ เครื่องเรือนก็คือเครื่องที่ไม่ใช่เครื่องใช้ไฟฟ้า แต่เป็นเครื่องที่เราใช้กันอยู่ภายในบ้าน ไม่ว่าจะเป็นโซฟาเตียง อะไรต่างๆประมาณนี้ ไม้กงไม้กวาดนะคะ เอ่อ จัดให้ จัดยังไงดี สมมุติ สมมุติครูยกตัวอย่างง่ายๆ เอาเป็นตู้ยาละกัน ตู้ยา ยาตัวไหนที่นักเรียนใช้บ่อยที่สุด นักเรียนควรเอามาไว้ข้างนอก ให้มันหยิบจับง่าย ยาตัวไหนที่ไม่ค่อยได้ใช้ ก็เอาไปไว้ข้างใน นักเรียนนึกออกไหมคะ เช่นเดียวกันกับการเครื่องเรือนเครื่องใช้ไฟฟ้า สิ่งของอะไรควรจัดให้เป็นหมวดหมู่ ไม้กวาด อุปกรณ์ทำความสะอาดบ้านควรอยู่ในหมวดอุปกรณ์ทำความสะอาดบ้าน อุปกรณ์ทำความสะอาดบ้านจะมาอยู่กับของกินได้ไหม สมควรไหมคะ ไม่สมควร เพราะอาจจะทำให้เกิดเชื้อโรคตกหล่นลงไปได้ เอ่อ เครื่องปรุงอาหาร เครื่องปรุงอาหารก็ควรจะเรียงขวดใหญ่ควรอยู่จะอยู่ข้างใน ขวดก็ค่อยๆเรียงขวดเล็กออกมาข้างนอก เพื่อจะได้มองเห็นได้หยิบจับใช้งานได้สะดวก ไม่ใช่จะหาอะไรทีก็ลื้อแหวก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 สรุปเละไหมคะ อ่า เละเนาะ เพราะฉะนั้นก็ควรจะจัดให้เป็นระเบียบหมวดหมู่ดีๆเนาะ อ่า มาดูเรื่องต่อไป อ่ะ เรื่องเนี่ยต่อไปนะคะ เราก็มาดู ต่อไปเราก็ เอ่อ สักครู่นะ อ่ะ ต่อไปเราก็มาดูการดูแลสมบัติภายในบ้าน สมบัติ เอ่อ อันนี้ครูเขียนซ้ำนะ ขอโทษที การดูแลสมบัติภายในบ้านนะคะ ก็หมายถึงสิ่งของเครื่องใช้ที่อยู่ภายในบ้าน เช่น เครื่องเรือน เครื่องใช้ไฟฟ้าต่างๆ หลักการดูแลรักษาสมบัติภายในบ้านให้สะอาดเรียบร้อยก็มีหลักเกณฑ์ดังนี้ มีหลักเกณฑ์ทั้งหมดห้าข้อ ข้อที่หนึ่ง วางแผนการทำงานก่อนลงมือทำว่าจะทำอะไร เพราะอะไรจึงต้องทำ จะเริ่มทำอะไรก่อน และจะทำเสร็จเมื่อไหร่ สอง เตรียมเครื่องมือและอุปกรณ์ต่างๆให้พร้อม ถ้าเป็นเครื่องมือเครื่องใช้ไฟฟ้า เช่น เครื่องดูดฝุ่น ควรสำรวจความเรียบร้อยก่อนนำมาใช้ ไม่ใช่ไม่ได้ดูอะไรเลย สายไฟแตก สายไฟขาดหรืออะไร ปลั๊กเสียหรือเปล่า เอาไปเสียบ อันตรายไหมคะ อันตรายนะ ก็อันตรายต่อชีวิตของนักเรียนเอง ข้อที่สาม ใช้เวลาในการทำงานให้เกิดประโยชน์และคุ้มค่า เช่น ระหว่างรอข้าวสุกเนี่ย เห็นไหมมันมีเวลา ตอนเราหุงข้าวมันก็จะมีเวลาหม้อข้าวดีด หม้อข้าวสุกเนาะ เวลานี้เราสามารถเอาเวลาว่างตรงเนี้ย เอาไปกวาดบ้านได้ไหม เอาไปทำงานอย่างอื่นได้ไหม นะคะ สี่ การทำ การทำงานตามแผนที่วางไว้อย่างรอบคอบ ให้ทำงานตามแผนที่วางไว้อย่างรอบคอบ และระมัดระวังที่สุด ห้า ตรวจดูความเรียบร้อย เมื่อทำงานเสร็จ ถ้าพบข้อบกพร่องก็ควรรีบแก้ไขทันที เช่น เออ เราเอาพัดลมไปล้าง อ่า เราทำความสะอาดพัดลม เราเอาพัดลมไปล้าง สรุปเราต่อพัดลม แต่เราไม่ได้ดูเลยว่าพัดลมยังไม่แห้ง หรือว่าปลั๊กมันเกิดเปียก เราจะเสียบใช้เลยได้ไหม ไม่ได้นะคะ ก็จะอันตรายเนาะ เพราะฉะนั้นควรจะตรวจสอบความเรียบร้อยทุกครั้งก่อนจะใช้งานอีกครั้งหนึ่งนะคะ ดูความบกพร่อง ถ้าเกิดความบกพร่องปุ๊บ ให้รีบแก้ไข อ่านะคะ เรื่องการงานวิชาการงานภายในวันนี้ก็มีเท่านี้นะ หลักๆก็มีเท่านี้ เป็นเรื่องของการดูแลสมบัติภายในบ้านของนักเรียนชีวิตความเป็นอยู่ของนักเรียนนะคะ อ่าคุณครูก็มีงานให้ทำนิดหนึ่งอ่าเดี๋ยวเรามาดูเรื่องนี้ก่อน ทำไมเราต้องดูแลสมบัติภายในบ้าน ประโยชน์ก็มีดังนี้ ประโยชน์ในการดูแลสมบัติภายในบ้านของเรียน หนึ่ง ฝึกระเบียบวินัย ให้นักเรียนมีความรับผิดชอบ และรู้จักบทบาทหน้าที่ของตนเอง สอง สมบัติต่างๆภายในบ้านมีความสะอาด เป็น เป็น เอ่อ มีความเรียบร้อย สวยงาม น่าหยิบใช้ ก็คือมันก็จะดูน่าสวย น่าใช้ เราไม่ต้อง โอ้ อันนี้ไม่น่าใช้และเก่าไปซื้อใหม่ ก็จะประหยัดตรงนี้ไปได้นะคะ สาม เป็นการสร้างนิสัยให้รู้จักการใช้ของอย่างประหยัดและคุ้มค่าที่สุด ไม่ใช่เก่าแล้วซื้อใหม่ เก่าแล้วซื้อใหม่ โอ้ จะพังแหล่ไม่พังแหล่ซื้อใหม่ดีกว่า เออ สิ่งของเหล่านั้นก็จะเกิดการพังไวโดยที่นักเรียนไม่รู้จักการดูแลมันนะคะ สี่ ประหยัดค่าใช้จ่ายในการซ่อมแซมสิ่งของต่างๆ และการซื้อสิ่งของชิ้นใหม่ อย่างที่ครูบอกไปเมื่อกี้ ไม่ใช่เก่าแล้วก็ซื้อใหม่ อันนี้ก็พังไวต้องซื้อใหม่อีกแล้ว อันนี้ก็พังไวต้องซื้อใหม่อีกแล้ว ก็จะช่วยประหยัดตรงนี้ไปได้นะคะ ห้า ช่วยยืดอายุการใช้งานของสิ่งของเครื่องใช้ต่างๆภายในบ้านของนักเรียน ก็จะทำให้นักเรียน ก็จะทำให้เครื่องใช้ต่างๆภายในบ้านของนักเรียนใช้งานได้ยาวนานยิ่งขึ้น อ่า อาจจะสิ่งของชิ้นนี้จากจะใช้งานได้ปีหนึ่งอาจจะใช้เป็นสามปี เพราะนักเรียนรู้จักดูแลซ่อมแซมหรือว่าคอยดูข้อบกพร่องของมันและรีบแก้ไข อ่านะคะ ต่อไปครูมีงานให้ทำนิดนึง การบ้าน ให้นักเรียนบอกหลักวิธีการดูแลรักษาสมบัติภายในบ้าน โดยให้ทำเป็น mind mapping นะคะ แล้วมาส่งครูให้นักเรียนออกแบบออกแบบ mind mapping ให้สวยงาม แล้วก็เดี๋ยวเราจะเอา แล้วก็เก็บผลงานนี้ไว้เอามาไว้มาส่งครูตอนวันเปิดเรียนเนาะ ช่วงนี้ก็โควิดก็ไม่รู้จะได้เปิดเมื่อไหร่นะคะ ก็ให้นักเรียนพยายามทำงานตรงนี้ให้ทัน ยามที่นักเรียนมีเวลาว่างอย่า เออ พยายามอย่าดองงาน มีเวลาว่างก็ให้รีบทำเลย ไม่ใช่ วันนี้โรงเรียนยังไม่เปิดยังไม่ต้องทำ ก็ขอให้นักเรียนรีบทำงาน อย่าให้เป็นงานพอกสะสมไว้จะทำให้นักเรียนทำงานหนักกว่าเพื่อนนะคะ คุณครูก็ฝากไว้เท่านี้ เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ภาย เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในชั่วโมงหน้านะคะ สวัสดีค่ะ